สวัสดีค่ะ นี่พวกเราเอง นิสิตชั้นปีที่สาม สาขาวิทยาศาสตร์การประมง เรามาฝึกงานที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลยค่ะ วันแรกของการฝึกก็โดนจับแยกกันเลยค่ะ คนละฐาน ฐานที่เราไปคือฐานแปลงเพศปลานิลค่ะ เริ่มงานวันแรกก็โดนงานใหญ่เลยค่ะ ได้เคาะปากปลานิล ตอนแรกเรานึกว่ามันจะน่ากลัวกว่านี้แต่ สนุกมากเลยค่ะ เนี่ยลุงพศลุงที่สอนงานเรา ซึ่งเห็นหน้าแบบเนี้ยน่ารักมากเลยค่ะ พอเราเคาะปากปลานิลเสร็จก็จะเอามาไว้ที่ระบบน้ำหมุนเวียน ไข่ที่ได้จากปากปลานิลก็จะได้ระยะที่แตกต่างกัน มีทั้งหมด ห้า ระยะ ระยะที่หนึ่ง ไข่จะเป็นสีเหลืองทั้งฟอง ยังไม่มีการพัฒนาการ ระยะที่สอง จะมีตาสองจุดสีดำเห็นชัดเจน ระยะที่สาม ไข่เป็นสีน้ำตาล มีการพัฒนาจนเห็นส่วนตาและหางชัดเจน ระยะที่สี่ ลูกปลาฟักออกเป็นตัวแต่ยังมีถุงไข่แดงติดอยู่ ระยะที่ห้า ถุงไข่แดงยุบและว่ายน้ำได้ ส่วนคุณป้าคนเนี้ย ป้าสุดใจ น่ารักมาก ชอบซื้อขนมให้กินตลอด ต่อไปก็เตรียมบ่อปูน เพื่อลูกปลานิลที่ว่ายน้ำได้มาลง โดยแต่ละบ่อจะมีลูกปลาประมาณ สองหมื่นห้าพัน ตัว พอลงลูกปลาในบ่อปูนเสร็จ เราจะผสมอาหาร ซึ่งที่ศูนย์วิจัยแห่งนี้ใช้การผสมแปลงเพศด้วยการให้อาหารผสมกับยาแปลงเพศ สูตรก็คือยา ห้า กรัม ผสมกับแอลกอฮอล์ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ หนึ่ง ลิตร จะได้เป็นสต๊อกฮอร์โมน แล้วไปปั่นผสมกับอาหาร แล้วให้ลูกปลากินค่ะ และศูนย์วิจัยแห่งนี้โดดเด่นเรื่องเพาะเลี้ยงปลานิลอีกด้วยค่ะ พอลูกปลาอยู่ในบ่อปูนครบ ยี่สิบสี่ วัน ก็เตรียมจัดจำหน่ายให้กับเกษตรกรที่จองไว้ค่ะ ต่อไปเป็นการล้างบ่อของบ่อดิน โดยการสูบน้ำออก ตักลูกปลาออก และฆ่าเชื้อด้วยปูนขาว ส่วนคุณลุงเสื้อสีแดงคือลุงโก้ค่ะ คุณลุงเสื้อสีฟ้าคือลุงพงค่ะ เป็นคนสอนงานพวกเรา ถึงจะเสียงดังไปบ้าง แต่ก็ใจดีค่ะ แล้วได้มีการลากอวนพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ปลา เพื่อนำไปฉีดฮอร์โมนที่โรงเพาะฟัก พอฉีดฮอร์โมนครบ สิบสอง ชั่วโมง จะเก็บไข่ไปฟักที่ระบบน้ำหมุนเวียน เมื่อเลี้ยงในระบบน้ำหมุนเวียนครบ หก ชั่วโมง จะนำไปเลี้ยงต่อในบ่อดินค่ะ ส่วนผู้ชายเสื้อสีฟ้านั้นคือนาธรค่ะ เป็นคนสอนเรามัดถุงปลา ถึงพวกเราจะมัดไม่ได้ขนาดไหน ก็จะเป็นคนสอนค่ะ ฐานต่อไปเป็นการคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบค่ะ พอคัดพ่อพันธุ์แม่พันธุ์เสร็จแล้วก็ไปเก็บผักบุ้งเพื่อให้ไข่กบได้เกาะค่ะ พอเช้าวันรุ่งขึ้นเราก็จะมาดูน้องกบค่ะว่าน้องได้ออกไข่หรือเปล่า ถ้ามีไข่ก็จับพ่อพันธุ์แม่พันธุ์กบกลับเข้าบ่อเดิมค่ะ ค่ะ นี่คือทั้งหมดที่เราฝึกงานกันมา ยี่สิบหก วัน อาจจะมีเหนื่อยบ้าง สนุกบ้าง แต่ก็รู้สึกดีที่ได้ลองลงมือทำค่ะ พวกเรานิสิตชั้นปีที่สาม มหาวิทยาลัยนเรศวร คณะเกษตรศาสตร์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาขาวิทยาศาสตร์การประมง ขอขอบคุณศูนย์วิจัยและพัฒนาประมงน้ำจืดเลยค่ะ และขอจบการบรรยายเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ